โอเคค่ะ
ดูดิ รอเข้ามาเช็คอีกทีว่าเสียงมาไหม stream เริ่มหรือยังวะยังมั้ง
ต้องรอสักแป๊บนึง
เออ อ่า
ผู้ใดได้ double kill นั้นน่ะ
มาไหมเสียงมาไหม ครูว่ามาแล้วนะ
บุจึบหนูกำลังเข้าดูค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยค่ะ
ภาพกระตุกไหม
ภาพกระตุกไหมก็ กระตุกบ้างแต่กระตุกไม่น้อยค่ะ
กระตุกน้อยๆโอเคมันเป็นที่เน็ตแหละวันนี้เป็นที่เน็ตบ้านครู ครูไม่ได้รีเน็ต
มันจะลื่นเป็นช็อตที่แบบ ไม่ได้ fight ไม่ได้ออ fight อะไรประมาณนี้ กระตุกบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็ลื่นอยู่ส่วนใหญ่
โอเคน่าจะโอเคแล้วนะแสดงว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
พรุ่งนี้น่าจะ stream ได้แล้วล่ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกัน
กลับมาทำงานเหมือนเดิม
ดีเจ
ทีมดีเจทั้งหลายกลับมาทำงานได้แล้วไอคอมนี่เห็นไหมไอคอมมันพิมพ์มาเนี่ย FC NPBHG
NPBHG
เออ
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูต้องลากเพื่อนมาให้ได้
เออพรุ่งนี้นะกลับมาประจำการได้แล้วนะวันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว ต้องขอบ
วันนี้ก็พาเข้าที่ภาคได้
ต้องขอบคุณฟอยด้วย ที่ส่งโปรแกรมเก่ามาให้ครูไม่งั้นครูไม่รู้จะหาไหนแล้วเนี่ย ไม่น่าอัพเลยจะจำไว้เลยว่าไม่อยากอัปเดต
โอเค สัจธรรมของ OBF ค่ะอัปเดตปุ๊บโอ้โห โยนทิ้งเลย
เออไม่น่าเผลออัปเดตเลย กว่าจะเซตได้จำไว้เลยนะเนี่ย
โอเคก็สำหรับแมตช์แรกก็ระหว่างทีม NPBSG กับ Sverse Sverse ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะคะตามนั้น
ฟอยแล้วเสียงฟอยขึ้นไหมลูก
ไม่ช็อต
ขึ้นไหมเออไม่ใน stream ขึ้นไหม
ขึ้นค่ะชัดเจนด้วย
โอ โอเคงั้นแสดงว่า เรียบร้อยทุกอย่าง
ทุกอย่างโอเค
มาพี่ฟอยอาบน้ำเสียงชัดมาก โอเคฟอยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก เรียบร้อยละงั้นเดี๋ยวเอ้ยฟอยเดี๋ยว save ส่งให้ครูด้วยนะ ฟอย อยู่ไหมเนี่ยอาบน้ำแล้วเหรอ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยว save เอง เป็นการทดสอบนะครับวันนี้ทดสอบดูว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมา stream กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากซ่อมอยู่นานเลย โปรแกรมเน่าไป โอ้โหแอสเรียว เอ้ยเอ้ย ที่เจ้าผูกเข้าในเมืองอะ วันผูกกันไปนักเรียนสอนนักเรียน10 โมงถึงเที่ยงอะเจ้า
โอเคก็กลับมาแล้วค่ะ
อืมไม่ไปอาบน้ำอ่ะน้องบอกให้ไปอาบน้ำไม่เหรอ
ยกของให้แม่ค่ะไม่ใช่อาบน้ำอาบน้ำหนูอาบแล้ว
เอาเหรอ พี่ก้องเขาเล่น AD เก่งว่ะนะ
พี่ฟอย เออ
เอ้าเฮ้ยทำไมเขาเลือกตัวเดียวกันได้วะฟอย
ฮะ
ครูสร้างเกมผิดเหรอ
ไม่มีตัวเดียวกันนี่คะไม่มีนะ
อ๋อนี่อลิสตากับหม้อไฟ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณนึกว่าครูคุณนึกว่าเลือกผิด
โอเค
โอเคพรุ่งนี้พร้อมนะพรุ่งนี้มาเริ่มทำงานได้เลย
พร้อมค่ะวันนี้หนูเก็บสรุปแมตช์แรกไปแล้วเรียบร้อย
โอเคแล้วเราเดี๋ยวอย่าลืมสรุปแมตช์นี้ให้ครูนะ
ค่ะ แมตช์แรกก็ซูเวอร์คือบองเก็บ first blood ไป จำแต่แค่นี้แหละ
<laughs>
มีคนทักกันลีน่ามา
ช่างมันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
อย่างน้อยก็ดีอยู่ครับที่วันนี้ได้ stream เพิ่งใช้ได้เพราะว่าเสียงหนูขึ้นจมูกตอนนี้
ไม่สบาย
ใช่ค่ะตั้งแต่วันหลังจากกลับมาทางอ่ะหนูไข้ขึ้น5 วันก็จะหาย
ไอเนมไปไหนวะภาคนี้ไม่เห็นไอเนมเลยวะ
รู้สึกอยากร้องไห้ นั่งเล่นแอลอยู่ค่ะนิม
เออ
ครู
เออว่ะ
เสื้อมาเสื้อดูเสื้อดู
เดี๋ยวก่อนเสื้อพังเตือกพังว่าเตือกำลังเคลียร์งานให้เขาอยู่ฮับจ็อบเขาอยู่ มาเดี๋ยวนี้เมาหัวตายเนี่ย
อืมฟอร์ม
ปิ่นสปายา
ฟอร์ม ครูผมฟอร์มตกอย่างหลังจากเฮิร์ตจัดนี่แหละปัดโท
กะนี่กำลังซ่อมนี่ซ่อม
เนี่ย
stream กันอยู่ก็น้องคอยเขาเนี่ยซ่อม stream กันหลังแล้วเนี่ยทดสอบ stream อยู่วันผูกจะเริ่ม stream ได้ละ
ยังเศร้าละเฮิร์ตนี่ก็คือ
ไหนก็เล่นดีแล้วว่ะ
ป่าว่าวันหน้าลูกตายโอ้ยพอละพอละเฮิร์ตจัดอยู่
ไอ้อย่างเฮิร์ดคืออย่าง
เจ็บ
โอ้ฮักเนี่ย
ไข่อกฮัก
เออเจ็บอันน่ะ โอ้โห
ไข่ ไข่มาฮักอกเหรอไข่ อีน้องอย่างนี้ฮะ
โอ้พอละ
สักกานี่ฮะอีน้องอย่าง
<laughs>
มันกำลังหูอีกว่าตัวมันบดีนี่ฮะ
ฮะ
เออ
โอ้โห
โอ้มันตาสว่างเนาะขึ้นได้แล้วเนาะ เออดีว่ะ
ไอ้อันน่ะ
<laughs> น่าสงสารว่ะคนบ่รอกันเจี้ยบอกเลยเกิดมาจากนี่กูจิเคยอกหักซะเถอะ <laughs>
เกมสองก็จบเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โห
เย่
ครูเฮาใกล้อันดับที่หนึ่งของตารางละ ลิเวอร์พูลนี่
เอ้ยแต่ว่าชนะอยู่ว่ะ
ชนะ2-1ตอนนี้สเปอ
ตะกี้แมนยู
ร์นำแมนซี่2-0
แมนยูแล้วแมนยูแล้ว
แมนยูเสมอ
เสมออย่างเสมอ
เสมอสโต๊กซิตี้
เอาสโต๊กซิตี้เสมออีโอ้อันนี้แสดงว่าถ้าเกิดแมนซี่การเขาก็จะได้
อ่า อยู่ที่สามอ่ะ
เออ
สเปอร์ไปอยู่ที่สอง ไปรอบไปทอกทอกต่อ
โอเค โอเคระบบ stream ใช้ได้แล้วดีใจจุง
perfect ทุกอย่างค่ะ
โอเคจ้ะ